ขอเจริญพรญาติโยมญาติธรรม ทุกคนทุกท่านที่ได้เข้ามาฟัง ธรรมะคือคำตอบ พบกับอาตมาพระกิติคุณสิริคุโณ วันนี้ก็จะได้มาแสดงธรรมในหัวข้อธรรมเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตเราต่างแสวงหาความสงบ เรื่องของความสงบเนี่ยคนเราแสวงหาความสงบอยู่สองอย่าง ก็คือความสงบทางกาย กับความสงบทางใจ ความสงบทางร่างกายเนี่ย ทุกคนมีความปรารถนาที่จะ มีร่างกายที่สงบจากความเจ็บป่วย คือไม่ป่วยไม่ไข้ ไม่ป่วยออดๆแอดๆ ไม่มีทุกขเวทนาแรงกล้ามาเบียดเบียนร่างกายของเรา อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราปรารถนา เราอยากจะมีชีวิตที่ปกติสุขกินได้ กินได้นอนหลับ ทำงานได้ปกติ มีเรี่ยวแรงมีกำลังวังชา อันนี้คือ ความสงบทางร่างกายที่ ไม่มีโรคภัย นัยยะที่สองของการ สงบทางด้านร่างกายก็คือการที่เป็นผู้ รู้จักสำรวมระวัง ในตาหูจมูกลิ้นกาย การได้เห็นการได้ยิน การมอง การฟัง การ ได้กลิ่นการลิ้มรส การสัมผัสต่างๆ ก็มีความสำรวมมีสติ อย่างพระอัสสชิเนี่ยเดินบิณฑบาตอยู่ แล้วพระสารีบุตรก็คืออุปติสสะผ่านมาเห็นเกิดความศรัทธาเลื่อมใสเพราะว่า สมณะคือพระอัสสชิเนี่ยเดินอย่างสำรวมระวัง มีกิริยามารยาทที่งดงาม ฉะนั้นการสำรวมระวังทางตาหูจมูกลิ้นกาย ก็ ทำให้ร่างกายของเรานั้นอยู่ในภาวะที่เป็นปกติ ไม่ลุกลี้ลุกลนก็คือมีความ สงบมีสติอยู่ บางคนเนี่ย บุคลิกภาพไม่ดี เวลามองก็มองแบบไม่มีสติก็ทำให้ มองตาขวาง บางทีมองตาขวางคนอื่นเขาเห็นเขาก็เข้าใจผิดว่าไอ้นี่มันมองตาขวางทำไมมันไม่ชอบเราหรือยังไง ฟังฟังแบบไม่มีสติ ก็ทำให้เป็นผู้ฟังไม่ดีบางทีเขายังพูดไม่จบ ก็พูดแทรก บางทีเขาพูดอยู่ ก็ หยิบมือถือขึ้นมาเล่นเราจะเห็นได้ทั่วไปเวลาสนทนากัน คนที่ฟังอย่างมีสติ กับคนที่ฟังไม่มีสติเนี่ยจะแตกต่างกันคนที่ฟังไม่มีสติไม่ได้มีสติอยู่กับการฟังก็จะลุกลี้ลุกลนเดี๋ยวก็ขยับเขยื้อนตรงนู้นตรงนี้บางทีก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นบางทีก็เขายังพูดไม่จบก็คุย พูดแทรกพูดเรื่องอื่นต่อ ทางด้านร่างกายไม่มีสติก็ เดินไม่มีสติ ก็เป็นยังไงอ่ะบางคนก็เดินแบบ แปลกๆนั่งไม่มีสติเป็นยังไง นั่งหลังคดหลังงอ เนี่ยก็คือ ความสำรวมระวังทางกาย ทางอินทรีย์ ตาหูจมูกลิ้นกายหนึ่งมันทำให้บุคลิกภาพเราดี ดูสง่างามถ้าเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ เป็นเหตุที่ทำให้โยมเขาศรัทธาเลื่อมใสได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสำรวมระวังทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันช่วยชีวิตให้เราปลอดภัยได้ ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของ พระสงฆ์เนี่ยพระสงฆ์เนี่ยจะต้องมีสติในการ มอง มองต้องมีสติ บางที ไปมองผู้หญิง แล้วถ้าไม่มีสติเนี่ยเผลอไปจ้องที่หน้าอกเขา เผลอไปมองในส่วนที่ไม่ควรจะมองทั้งๆที่ตัวเอง ไม่ได้เจตนาก็เถอะ แต่ญาติโยมผู้หญิงเห็น เขาก็จะเกิดความเข้าใจผิดแล้วเขาก็จะ ด่าเราได้ ฉะนั้น มันก็จะต้องมีสติกำกับทุกครั้ง มองในสิ่งที่ควรมองดูในสิ่งที่ควรดูอะไรไม่ควรดูก็อย่าไปดู ดูแล้วมันเกิดปัญหา ก็อย่าไปดู ทุกวันนี้ ความสำรวมระวังของเราบางทีก็อาจจะ น้อยเกินไป น้อยเกินไป ความสำรวมระวังในที่นี้เนี่ยไม่ใช่แค่ ดูในสิ่งที่ควรดูไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูฟังในสิ่งที่ควรฟังไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟังแต่มันหมายความรวมว่า ทุกวันนี้ที่สุขภาพร่างกายของเรามันมีปัญหา ก็เพราะความไม่สำรวมระวัง ในทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาของเราเนี่ยใช้งานหนักมาก เพ่งจอคอมเพ่งมือถือเป็นระยะเวลานานโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ทำให้ประสาทตาเสื่อม ก็ทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บเกิดความไม่สงบทางกายเกิดขึ้น การกินก็เหมือนกัน ลิ้นรับรส มันอร่อยก็กินแบบไม่บรรยะบรรยัง ไม่มีโภชเนมตัญญุตาก็คือการบริโภคที่รู้จักประมาณก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยมากมาย ไม่ประพฤติตามหลักกรรม หลักกรรมกรรมที่เป็นสุจริต ยังมีฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ลักทรัพย์ ฉ้อโกงทุจริต แย่งผัวแย่งเมีย แล้วก็ พูดจาทุจริต วจีทุจริต พูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ พูดเท็จ แล้วก็เสพสุราเมรัยอบายมุขของมึนเมา จนเป็นเหตุที่ทำให้ขาดสติ แล้วก็ ประมาททำร้ายกันและกัน เหล่านี้ก็ทำให้ คนเรานั้นมีความเดือดร้อนทั้งทางด้านร่างกาย แล้วก็จิตใจด้วย เนี่ยเสพสุราเมรัยขาดสติเป็นยังไง เกิดอุบัติเหตุ บางคนก็พิกลพิการ บางคนก็เป็นโรคภัยต่างๆมากมาย เบียดเบียนกันและกัน ทำร้ายร่างกายกัน เป็นชู้ มีชู้ แย่งผัวแย่งเมีย ลักทรัพย์ คนที่ถูกเบียดเบียนก็เกิดความโกรธแค้น ก็มาทำร้ายคนที่เบียดเบียนตน ทำร้ายกันตอบ ทำร้ายร่างกาย ทำให้เกิดความเจ็บทางกาย ทำให้ร่างกาย ไม่มีความเป็นปกติ เดือดร้อน ฉะนั้นเรื่องของความสำรวมเนี่ย มันช่วย ทำให้ชีวิตของเรามีความปกติสุขได้ ปกติสุขทางกาย แล้วก็ดูสง่างาม ดูแล้วสบายตา นี่ก็คือความสงบทางกายที่ เราทุกคนอยากจะได้ ก็คือเราทุกคนอยากจะได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดี ดูสง่างาม มองแล้วสบายตา เราใช้หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปสามารถไปพัฒนาพัฒนาตนได้ ความสงบอย่างที่สองก็คือความสงบทางด้านจิตใจ จิตใจของเราเนี่ย เราต้องการความสงบ ไม่ต้องการความทุกข์ แต่ที่จิตใจของเรามันมีความทุกข์ มันไม่สงบเนี่ย มันก็เกิดมาจากการที่เรานั้นไม่สามารถ ควบคุมจิตใจได้ คือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ เราก็จะปล่อยให้จิตตัวเองฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่าน วิพากษ์วิจารณ์ไปในทางที่ไม่ดี อยู่กับความคิดที่เป็นอกุศล ฟุ้งไปในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ทั้งในทางที่เป็นที่น่าพอใจแล้วก็ไม่น่าพอใจ ในแต่ละวันของเราเนี่ย ในชีวิตของเรา จิตใจของเรา มันไม่อยู่นิ่งเลย มันจะคอยคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เปลี่ยนไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลามันสับมันมันแส่สายอยู่ตลอดเวลา ไปด้วยอำนาจของตัณหาความอยาก อยากให้มีอยากให้เป็นอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากให้ไม่เป็นอย่างนั้นอยากให้ไม่เป็นอย่างนี้สังเกตจิตใจตัวเองสิมันก็วนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ย เราไม่สามารถทำใจให้มันสงบได้ ทั้งสงบจากอารมณ์ ก็คือให้มาอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างเช่นเรามานั่งกรรมฐานนั่งสมาธิ เราอยู่กับลมหายใจจนจิตมันแน่นิ่งเป็นอารมณ์เดียวหรือมาพิจารณาธรรมเช่นพิจารณาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ พิจารณาธรรมบทหมวดใดหมวดหนึ่งให้จิตมันสงบเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวก็ทำให้จิตสงบจากอารมณ์ได้ ความสงบทางใจนัยยะที่สองก็คือความสงบจากกิเลสนั่นเอง บางทีบางคนเนี่ยมานั่งสมาธิ มานั่งกรรมฐานแล้วจิตใจมันไม่สงบ มันยังมีความคิดในเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่สามารถบังคับให้สงบได้ แต่ เขาก็ยังมีสติ มีการรู้จักวางใจที่ถูกต้อง ไม่สงบ มันฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่ามันฟุ้งซ่านแล้วก็สามารถมีอุเบกขาธรรม วางใจให้มันเป็นปกติ ละอภิชฌาและโทมนัสก็คือความยินดียินร้ายได้ เมื่อไม่สงบก็ จิตใจก็ไม่ได้เดือดร้อน ไม่ได้แส่สายไม่ได้ ไม่ได้เกิดความขุ่นข้องหมองใจก็สามารถวางใจให้เป็นปกติได้ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เรายังต้อง คิด ต้องพูด ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถ้าเกิดเราสามารถรักษาใจของเราเนี่ยให้มัน อยู่ในสภาวะที่เป็นปกติไม่เดือดพล่าน ไม่ซัดส่าย ไม่ซัดส่ายในตัณหาได้เนี่ย จิตใจของเราก็จะมีความสงบ แม้จะคิดอะไรก็ คิดอย่าง สงบ ก็คือ คิดอย่างมีสติมันไม่ได้คิดด้วยความโกรธ ไม่ได้คิดด้วยความโลภ ไม่ได้คิดด้วยความหลง มันเป็นความคิดที่มีสติปัญญาประกอบ เหมือนคนหาเงินน่ะคนอยากได้เงิน คนอยากได้เงิน เวลาที่เราคิดจะหาเงิน ถ้าคนคิด ที่อยู่บนพื้นฐานของความโลภมันจะเป็นอย่างไร คนที่คิดด้วยสติปัญญา มันจะเป็นอย่างไร ถ้าเอาความโลภเป็นตัวนำ ก็ไม่พ้นการ ทำอาชีพที่เป็นมิจฉาอาชีวะไม่พ้นการทุจริตฉ้อโกง ไม่พ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคิดด้วยสติปัญญาคิดด้วย หลักที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มันก็จะอยู่ในอาชีพอยู่ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพที่เป็นสัมมาอาชีวะเป็นสัมมากัมมันตะ มันก็จะอยู่ในทางที่ถูกต้อง เรื่องของความ สงบทางจิตใจเนี่ยมันจึงมีอยู่สองแบบ ก็คือสงบจากอารมณ์ สงบจาก อารมณ์ก็คือสงบจากความคิดที่ฟุ้งซ่านไปในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มาเพ่งพินิจอยู่ในอารมณ์เดียว อย่างที่สองก็คือสงบจากกิเลส สงบจากความ ยินดียินร้าย เนี่ยชีวิตของคนเราต้องการความสงบสองอย่างนี้ ทั้งทางด้านร่างกายกับทางด้านจิตใจ เราจะต้องประคับประคองตัวเราให้ เกิดความสงบให้ได้ ถ้า เราไม่สามารถ ทำให้เกิดความสงบทั้งทางด้านร่างกายกับจิตใจได้ ระบบชีวิตของเราก็จะ มีปัญหาหมด บางคนเนี่ย มีความสงบทางกายก็จริงนะไม่ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนชีวิตความเป็นอยู่มีพร้อมทุกอย่าง ไม่ขัดสน แต่ว่าใจมันไม่สงบ ใจมันยึดมั่นถือมั่นมาก ก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า อย่างดาราเกาหลีเห็นไหม มีชื่อเสียงมีหน้าตามีเงินทองดีทุกอย่าง แต่เป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายมันก็ เป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่ง สุดท้ายก็ ไปไม่รอดเนี่ย ก็มันก็จะต้องบริหารให้สมดุลทั้งทาง ร่างกายกับจิตใจ ฉะนั้นสติ มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็จะต้องมีไว้ ตรวจสอบพิจารณาในการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ กำลังคิดอะไรอยู่กำลังพูดอะไรอยู่ มันก็จะต้องคอยตรวจสอบคอย พิจารณาอยู่เสมอ ถ้าชีวิตของเราปรารถนาความสงบ เราก็จะต้องบริหารทั้งทางร่างกาย กับจิตใจให้ดี ทางร่างกายก็จะต้อง รู้จักสำรวม สำรวมในอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกาย รู้จักโภชเนมตัญญุตาก็คือการบริโภคอย่างพอประมาณพอเหมาะ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มีกัลยาณมิตร ต้องมีกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดี มิตรที่ชักชวนไปในทางที่ดี คนเราสุขภาพเสีย ร่างกายเสียหมดเงินหมดทองก็ มีมิตรที่ไม่ดีชักชวนไปในทางที่ เสียหายไปอบายมุข ไป ทำสิ่งต่างๆที่มันทำให้ร่างกายเกิด โรคภัยไข้เจ็บเกิดความเสื่อม เห็นไหม รู้จักสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ให้มันอยู่ในภาวะที่เป็นปกติให้ได้ ภาวะที่เป็นปกติมันต้องควบคุมให้ได้ ภาวะที่ ไม่ไปทำชั่ว ไม่ไปทำชั่ว ทำชั่วทางตาการมอง มองตาขวาง มองด้วยความโกรธแค้น มอง ด้วยความปรารถนาอันลามก อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง ต้องมีสติคอยดูอยู่ตลอด ทุกวันนี้มองกันมั่วๆไม่ได้ โดนฆ่า โดนทำร้ายก็มี มองหน้ากันเนี่ย ก็กลายเป็นหาเรื่องไปแล้ว ฟังก็ต้องฟังด้วยดี มันถึงจะได้ปัญญา ฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียดเนี่ยมันก็เยอะ ฟังโดยเฉพาะการที่เราสนทนากับผู้หลักผู้ใหญ่ สนทนากับคนอื่นเนี่ย ถ้าเราฟังไม่มีสติ เดี๋ยวหยิบมือถือมาเล่นบ้าง พูดแทรกบ้าง เปลี่ยนเรื่องอื่นบ้าง ทั้งที่เขายังพูดไม่จบ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาทางด้าน ความสัมพันธ์ได้ มีปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ได้ การ กินก็เช่นเดียวกัน บางคนเนี่ย ดูปกติการเดินการนั่งเรียบร้อยสง่างามทุกอย่างเลย แต่พอถึงเวลากินเนี่ยหมดสภาพ เพราะว่ามูมมามาก หรือการตักอาหารก็เถอะ บางคนเนี่ยตักอาหาร แบบเห็นแก่ตัวมาก ตักไอ้สิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยตัก แทบหมดจาน หรือไม่ก็เอาแต่อาหารที่ตัวเองชอบมาไว้ใกล้ๆตน อย่างนี้เป็นต้นมันก็จะต้องมีสติ เห็นไหม มันก็เป็นความสำรวม การกระทำทุกอย่างที่มันมีความสำรวมมันก็ทำให้ เราเกิดความสง่างามทางบุคลิกภาพ แล้วก็ทำให้เราปลอดภัยจากคนที่จะมาคิดร้ายกับเรา คนที่มาคิดร้ายกับเรา คำสอนของพระพุทธเจ้ามีความ ความลึกซึ้งมาก บาง บาง บางครั้งเนี่ยเรารักใครหรือเกลียดใครไม่ชอบใคร มันก็เพราะมาจาก การแสดงออกทาง กายของเขาทางด้านร่างกาย มันทำให้เกิดความประทับใจได้ ร่างกายของเรา ตาหูจมูกลิ้นกายของเรา มันเป็นปกติ มันสงบ มันทำให้คนอื่นดูแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใส เกิดเมตตามหานิยม ชีวิตของเราก็มีแต่ความสุขไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเกิดสายตาเรามันชวนหาเรื่อง อันนี้ก็เดือดร้อนได้ พูดใช้น้ำเสียงชวนหาเรื่อง อันนี้เดือดร้อนได้ กิน มุมมามลามปามเนี่ยเกิดความเดือดร้อนได้ เดินอย่างเงี้ย เดินไม่มีสติ เดินท่าจิกโกท่านักเลง แล้วไปเดินในชุมชนที่ ไม่เหมาะไม่ควรก็ทำให้เกิดปัญหาได้ ทำให้ร่างกายมีปัญหาเจ็บตัวได้เหมือนกัน ความสำรวมเห็นไหม มันต้องมีสติอยู่เสมอ สติมาปัญญาจะเกิด แต่ถ้าสติเตลิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา เพราะว่ามันจะ เพราะว่าถ้าสติเราเตลิดเนี่ย เราจะใช้ชีวิตไปตามอวิชชาความหลง ใช้ไปตามกิเลสตัณหาของตน ก็ทำให้เกิดกรรมที่มันไม่ดี ส่งผลเสียต่อด้านสุขภาพ แล้วก็พลอยส่งผลเสียไปในด้านจิตใจด้วย ทำให้จิตใจก็ไม่มีความสุข ก็มันมันก็เกิดมาจากผลของการกระทำของตนทั้งนั้นนะเจริญพร